สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาดูวิธีการต่อ มอเตอร์นะครับขับเคลื่อนบานประตูอัตโนมัตินะครับชนิด2บาน ครับผมตอนนี้เป็นมอเตอร์3เฟสนะครับมอเตอร์ 3 เฟส นะครับ ใช้ขับเคลื่อน หมุนตามเข็มแล้วก็หมุนทวนเข็มได้นะครับตัวนี้ โดย ต่อผ่าน ตัวนี้นะครับ cap นะครับใช้งานร่วมกับ cap ส่วนวิธีต่อยังไงนั้นผมจะพามาดูนะครับเพราะว่า ผมลอง test กับไฟ 220 โวลต์ก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าวัด ขดลวดยังไม่ขาดนะครับ วิธีต่อไงเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับมาดูกัน นี่นะครับ ได้ cap มาตัวหนึ่งนะครับอันนี้ผมใช้เป็น8ไมโครนะครับ8ไมโคร รองรับแรงดันสูงสุด450 โวลต์นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ต่อนี้ อันนี้ผมจะต่อตามสีเลยนะครับ ต่อเข้าไปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะใช้เป็น terminal ต่อนะครับ เดี๋ยวนะครับ จะใช้เป็น terminal ต่อ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่ามันต่อยังไงนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้มันจะใช้กับ ตัวบอร์ด control นะครับ นี่ครับมาต่อตามสีดูนะครับ นี่นะครับวิธีการต่อ ไปเลย ต่อเรียบร้อยแล้วก็ต่อตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะการต่อจะต่อประมาณนี้นะครับ เราก็จะเหลือสายไว้เส้นหนึ่ง ผมจะเอาลายเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็นิวตันเข้าตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะหมุนจริงไหมครับผมจะเอาเทป กาวแปะตัว เฟืองมอเตอร์นี้ไว้ครับว่ามันจะหมุนจริงไหม นี่นะครับ มาดูกันนะครับ จิ้มเข้าไปเลยนะครับ ถ้ามีปลั๊กแนะนำให้ต่อผ่านปลั๊กดีกว่านะครับมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงและอันตรายนะครับ ดูนะครับ นี่หมุนแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับการต่อ อันนี้จะเป็นหมุนทวนเข็มนะครับ หมุนทวนเข็ม ไปหมุนตามเข็มนะครับโทษที ตัวนี้นะครับ เราจะลองต่อ กลับกันนะครับโดยการเอาตัวนี้มาผ่านแคปนะครับ หรือว่าจะลองสลับปลายนิวตันดู ว่ามันจะหมุน ทางเดิมไหม หมุนทางเดิมนะครับ จะลองมาต่อกลับกันดูนะครับ โอเค ลองดูนะครับ หมุนกลับทางนะครับ นี่นะครับ นี่ครับลองต่อกลับทางนะครับ หมุนกลับทางได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นภาพนะครับอันนี้นะครับผมต่อ เอาตัวนี้เป็นคู่ลายนิวตันนะครับเอาตัวนี้เป็นตัวสตาร์ท นะครับ เอาคู่นี้นะครับ ไปจ้ำนะครับ อันนี้เป็นลายนะครับ ตัวนี้เป็นลายอันนี้ เสียบใส่นิวตันนะครับจะหมุนกลับทางนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง ให้หมุนตามเข็มนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทนะครับ นี่ อันนี้เป็นลายนะครับ อันนี้เป็น neutral อันนี้ให้ไปเป็นตัวสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จะหมุน ตามเข็มนะครับ นี่ครับ วิธีการต่อก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าต่อลองต่อเพียวๆเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ ผมลองต่อแล้ว เพราะว่า ตัวนี้น่าจะมี cap หรือว่า capa ที่อยู่ในบอร์ด หรือว่า cap on board นะครับ ค่าก็น่าจะประมาณ 4 ไมโครนะครับ เพราะว่าเป็นประตูที่มันหมุนค่อนข้างช้า หรือว่าอาจจะเป็น 8 ไมโครก็ได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆช่างนะครับ ในการต่อใช้งาน ตัวมอเตอร์ บานไอ้ขับเคลื่อนบานประตูอัตโนมัตินะครับ เพราะผมลองหา nameplate แล้วยังไงก็ไม่มีนะครับ เนี่ย วิธีการต่อก็ ลองผิดลองถูกมานะครับ ก็ได้มาเจอ ต่อใช้งานกับ cap นะครับ ก็ต่อใช้งานได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางในการตรวจเช็คมอเตอร์ของพี่ๆเพื่อนๆช่าง ครับ หรือว่าท่านผู้ชมทั่วไปที่ ต้องการอยากจะลองต่อนะครับ ก็ นำไปทดลองได้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกด ไลค์กดติดตามครับกดแชร์ครับ แล้วกดเปิดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆของช่องช่างโต้ง Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับ พี่ๆเพื่อนๆช่างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ